สวัสดีครับผมปฐมจักร คลังตองนะครับและคุณเกล็ดแก้วจอมคำพวกเรานิสิตสาขาการสื่อสารสื่อใหม่จากมหาวิทยาลัยพะเยานะครับวันนี้พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการข่าว UP News นะครับรายการข่าวท้องถิ่นของจังหวัดพะเยาเพื่อคนพะเยานะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลานออกกำลังกายภายในมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ
ซึ่งนับได้ว่าพะเยาทีวีชุมชนนั้นได้ออกอากาศเป็นครั้งที่ 7 แล้วนะคะด้วยความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายค่ะ หัวใจสำคัญของพะเยาทีวีชุมชนนั่นก็คือท้องถิ่นและประชาชนค่ะ ซึ่งในวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานั้น ทางทีมงานผู้ผลิตร่วมกับเครือข่ายได้ร่วมกันออกแบบทิศทางรายการพะเยาทีวีชุมชน จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานข่าวนักข่าวพลเมืองลูกข้าวนึ่ง มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
สวัสดีครับปะกับผมอภิสิทธิ์สุภาเมสิทธิ์นะครับ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางจังหวัดพะเยาก็ได้ให้ความสำคัญให้ความสนใจกับ สื่อทีวีชุมชนนะครับในการออกแบบ นะครับซึ่งเป็นการใช้สิทธิในการเข้าถึงสื่อในภาคประชาชนนะครับนอกเหนือจากภาครัฐและเอกชน
ทีวีชุมชนก็เป็นแหมช่องทางหนึ่งนะครับที่ประชาชนสามารถนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชุมชนของตัวเก่านะครับแต่ทีวีชุมชนก็นับเป็นสิ่งใหม่ที่คนยังบ่ให้ความสนใจมากนักการพูดคุยกันในวันนี้นะครับจัดโดยสถาบันปวงผญาพะเยาโดยความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆในท้องถิ่นนะครับเช่นเครือข่ายในท้องถิ่นบ่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการภาคประชาชนกลุ่มคนต่างๆบ่ว่าจะเป็นผู้เกษียณอายุก็ดีนะครับกลุ่มเครือข่ายแม่หญิงนะครับนักธุรกิจท้องถิ่นแล้วก็มหาวิทยาลัยพะเยาครับ
มีพื้นที่แบบนี้เป็นของเรา ตอนเย็นนัดกันไปดูทีวีกันเลยครับ ตอนเย็นดูเคเบิลแต่ว่าเคเบิลของคุณหยาเดี๋ยวจะขยายไป <laughs> ทั้งจังหวัดนี่ก็จะเนี่ยจะโอเคเลยอย่างเงี้ยครับ
เนื้อหาในการเสวนาจะเป็นการแสดงความคิดเห็นจากคนในชุมชนที่มีต่อทีวีชุมชนนะครับ ว่าต้องการเนื้อหาอย่างใดและ ในชุมชน ในเครือข่ายนะครับจะเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างใด ในทีวีชุมชนของเฮานี่นะครับเพราะหัวใจสำคัญของทีวีชุมชนเป็นการมีส่วนร่วมของคนทุกคนทุกภาคส่วน และการนำเสนอเนื้อหาที่ตอบสนองต่อคนในท้องถิ่น ในการแสดงความคิดเห็นของคนที่เข้ามาร่วมในเวทีเสวนาในครั้งนี้นะครับจะเป็นการผนวกเข้ากับงานกินสลากซึ่งเป็นประเพณีงานบุญท้องถิ่นนะครับ โดยให้ผู้เข้าร่วมนะครับเขียนเส้นสลากลงบนกระดาษสี เขียนระบุความต้องการในการมีส่วนร่วมต่อทีวีชุมชนออกมาและนำไปติดกับต้นสลากเพื่อจะได้นำไปถวายวัดนะครับ โดยคาดหวังว่าการเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยจะออกแบบความคิดร่วมกัน ถือเป็นการทำบุญตานสลากไปตัวนะครับ
อาตมาถือว่ามีความ ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเวทีสาธารณะ เกี่ยวกับการกำหนดผังรายการก็ดีเกี่ยวกับ การเวที ได้เป็นที่รู้จักของคนทั้งหลายกว้างขวางมากยิ่งขึ้น
อย่างสมมุติว่าเอาเวลาคนเฮาบ่เก่าในเวลาเปิ้นนึ่งข้าวแม่เจ้าเนี่ย เปิ้นใจกัวข้าวอะรู้จักกัวข้าวกัวข้าวคือเป็นไม้ เวลาเปิ้นเทข้าวลงอย่างเงี้ย อยากจะให้สืบค้นเอาภูมิปัญญาเนี่ย เข้ามาเผยแพร่
สร้างทีวีชุมชนขึ้นมา เพื่อจะให้ คนในพะเยาเขาฮู้ว่าหมู่ประมงนี่คืออะหยัง หมู่จักสานอย่างแม่หญิงเขาเนี่ยคืออะหยังนะครับ เพื่อว่าจะให้หมู่น้องๆได้ไปทำข่าวทำสารคดีดีมากๆครับ
จะมีปัญหาอย่างอื่นอีกเยอะแยะ เพราะเราอู้ถึงสิ่งดีๆที่จะนำเสนอ แต่ถ้าเราบ่นำเสนอในสิ่งที่บ่ดี มันก็เหมือนกับหมกเม็ดอ่ะ มันก็เหมือนกับการพัฒนามันจะไปจ้า ดังนั้นเราต้องอู้ถึงสิ่งบ่ดี สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นละในยุคของโลกาภิวัตน์ที่เราไปเร็วจนเกินไป มันจะสร้างปัญหาให้กับสังคมก็ การต้องบ่พร้อมมันเกิดขึ้นแล้วในพะเยาเราจะมีวิธีอู้คุยกันจะได้จะหาแนวทางในการแก้ปัญหายังไง
ดร.ไลเนอร์ อดัมส์นะครับ มูลนิธิฟิดิสนอร์มันนะครับหนึ่งในเครือข่ายภายนอกที่ให้การสนับสนุนกระบวนการทำงานของพะเยาทีวีชุมชนนะครับ ได้มองว่า กระบวนการทีวีชุมชนเป็นเครื่องมือในการเพิ่มพลังของคนในชุมชน ทำให้ตระหนักถึงตนเองและก็คนอื่นนะครับในทีวีชุมชนเนี่ยจะตอบโจทย์ของการเป็นสื่อชุมชนก็คือการเป็นพื้นที่ที่ให้คนทุกคนในกลุ่มชุมชนเนี่ยเข้าถึงนะครับและมาใจพื้นที่นี้อย่างทั่วถึงกัน
Let's say this is a kind of an experiment together with Thai PBS to see what can be achieved, what the interests of different elements of the community are. But I hope that it can generate enough interest By giving a platform and let's say an opportunity, space to people who want to be creative, who want to present themselves, their groups, their ideas, and their region to the larger Thailand.
อย่างใดก็ตามนะครับ การเปิดเวทีให้กับคนท้องถิ่นได้มาพบปะอู้กันนะครับ ถึงการออกแบบทีวีชุมชนของคนจังหวัดพะเยาในครั้งนี้นะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของคนพะเยาที่จะได้ร่วมกันสร้างระบบการสื่อสารในท้องถิ่นของพวกเขานะครับทำให้เกิดขึ้น แต่ ก้าวเดินต่อไป ของทีวีชุมชนเนี่ยจะมั่นคงและยั่งยืนจะได้นั่นขึ้นอยู่กับการตระหนักถึงความสำคัญนะครับ การเข้าไปมีส่วนร่วมของคนในท้องถิ่น นักข่าวพลเมืองลูกเขาหนึ่ง มหาวิทยาลัยพะเยารายงาน
สำหรับปัญหาราคายางพาราซบเซาในตอนนี้นะครับ รัฐบาลก็ได้มีการแก้ไขปัญหานั่นคือ มีนโยบายในการปลูกปาล์มน้ำมันนะครับแทนการปลูกยางพาราทำให้เกษตรกรหันมาใส่ใจปลูกปาล์มน้ำมันเพิ่มยิ่งขึ้น ท่ามกลางความไม่ชัดเจนนโยบายด้านนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานข่าวครับ
จากวิกฤตเศรษฐกิจราคายางพาราที่ตกต่ำ ส่งผลทำให้เกิดผลกระทบต่างๆตามมา ซึ่งเกิดเป็นปัญหารุกรามบานปลายที่ทุกฝ่ายต้องหันมาใส่ใจ จากสภาพปัญหาดังกล่าวนี้ จึงเป็นที่มาของนโยบายที่ทางภาครัฐกำลังจะดำเนินการในส่วนของการใช้พื้นที่การปลูกปาล์มน้ำมันแทนการปลูกยางพารา
ถ้าพูดถึงนี่ก็คิดว่าน่าจะดีดีเหมือนกันนะครับเนาะดีอยู่เพราะว่ายางพารานี่มันหนักเกิน เพราะว่าปาล์มเนี่ยแถวขึ้นมาภาคเขานี่มันยังเหลือมันมีหนักเตี่ย ทีนี้อย่างยางพารานี่ก็ปลูกเพิ่มติ๊กติ๊กเลยนะเพิ่มติ๊กแล้วทีนี้มันราคามันก็ต้องลดอ่ะเพราะมันของมันเยอะเนาะ ลดลงไปซ้ำไปประท้วงรัฐบาลเหียนี่นะถ้ามาเปรียบเทียบแล้วนี่ไอ้ปาล์ม นี่จะต่ำต้นทุนต่ำกว่า
แต่ได้ผลกำไรคิดว่าดีกว่านี้
ก็เขายังบ่หันไปขายแต่เนาะแต่ว่าน่าจะดีกว่าเหมือนกันเพราะว่าไอ้ปาล์มนี่ตามที่เพิ่นว่านี่ มัน15 วันเนี่ยมันก็ ไอ้ไปตัดมาครั้งหนึ่งนี่แน่เนาะ15 วัน15 วันไปตัดครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาก็ใช้เวลาที่กลางวันเนี่ยอย่างก็ได้นะ เพราะว่าอย่างยางพารานี่มันก็ต้องไปใช้ เวลากลางคืนนี่แหละเนาะมันก็จะอาจจะลำบากสำหรับ
มันก็เจ็ดผ้าผ้าเจ็ดกว่า
ที่เราไป ทำมันเนี่ย บางทีกลางค่ำกลางคืนก็มีงูมีหยังจะป่าเพราะบ้านเรามันเป็นป่าเยอะเนาะ อย่างปาล์มนี่เอาไปทำเมื่อวันก็ได้อย่างก็ได้นะ
นับเป็นการดีที่มีนโยบายที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชาวสวนอื่นๆ เพราะถ้าลดการปลูกยางพาราลงได้ เท่ากับว่าเราได้พื้นที่ในการปลูกปาล์มน้ำมันมากขึ้นตามไปด้วย แต่ผู้ที่ปลูกปาล์มน้ำมันควบคู่กับยางพารากลับเห็นต่าง ซึ่งยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าปัญหานี้จะคลี่คลายไปอย่างไร
อย่างยางพารานี่
ถ้ารัฐจะมาให้ยกเลิกมันก็ไม่ถูกต้องนะ เพราะว่ารัฐส่งเสริมให้ปลูกมาตลอด แต่ก็ถ้าเป็นยางพาราที่มันแก่แล้วนี่ก็สมควรที่ว่า ให้ล้มแล้วก็พื้นที่ถ้ามันเป็นพื้นที่ที่ปลูกปาล์มได้ก็น่าจะปลูกปาล์ม มันก็แล้วแต่พื้นที่นะ พื้นที่ที่ปลูกปาล์มเนี่ย ถ้าเป็นพื้นที่บนเขาบนอะไรเนี่ยมันก็ปลูกปาล์มไม่ได้ เพราะปาล์มมันต้องใช้น้ำมาก พื้นที่ มัน บางพื้นที่มันก็เหมาะกับการปลูกยางอ่ะจะเอาปาล์มไปปลูกมันก็ไม่เหมาะ แล้วบางพื้นที่มันเหมาะกับการ ปลูกปาล์มแต่เอายางพารามาปลูกมันก็ไม่ค่อยเหมาะ แต่ว่าอย่างภาคใต้เนี่ย คือเขา ปลูกได้ เพราะเขามีฝนชุก แต่ภาคเหนือนี่มัน ฝนหน้าแล้งมันแล้งยาว แล้งนาน แต่ถ้าจะให้ยกเลิกปลูกยางพาราไปเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะวิถีชีวิตของคนที่เขาทำสวนมามันเขาก็ทำมาแบบนั้นแล้ว
อย่างไรก็ตาม หากนโยบายนี้เกิดขึ้นจริง ก็คงเกิดปัญหาตามมาในด้านการลงทุนของเกษตรกร ซึ่งไม่แน่ว่าจะบานปลายต่อไปหรือไม่ ก็ได้แต่หวังว่ารัฐบาลจะมีแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไร
ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนะทีนี้ คือต้องการที่จะลดพื้นที่ การปลูกยางลง แล้วก็มีมาตรการเพิ่มเงินสงเคราะห์ ถ้าหากว่า พื้นที่ ของเราลดลงนะ ผลผลิตก็ต้องลดลงนะแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย ต้องลดลง เมื่อปริมาณมีน้อยนะ ความต้องการมีมาก ก็จะทำให้ราคากระเตื้องขึ้น ก็เป็นผลดีนะฮะถ้าเกษตรกรหันไปปลูกไม้ยางอื่น ด้วยนะฮะแบบว่าแบบผสมผสานหรือว่าอย่าเลือกพืช ปลูกแต่ยางอย่างเดียวเนี่ย เป็นการเสี่ยง ในเรื่องราคานะต่อไปเนี่ย ถ้าเกษตรกรเห็นว่า ถ้าปลูกปาล์มน้ำมันดีกว่าใช่ไหม การจัดการดีกว่าหรือว่าได้รายได้ดีกว่า ก็หันไปปลูกปาล์มได้นะไม่มีการบังคับ ถ้าเป็นสิทธิ์เลือกของเกษตรกรนะ
อย่างไรก็ตาม รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ หากแต่ยังประโยชน์แก่เกษตรกรเพื่อให้ปัญหานี้คลี่คลายไปด้วยดี แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเกษตรกรผู้เป็นเจ้าของปัญหาจะพร้อมปรับตัวไปได้มากน้อยแค่ไหน
ในขณะนี้นั้นปัญหาขยะในจังหวัดพะเยากำลังจะก้าวเข้าสู่สถานการณ์วิกฤตอีกไม่กี่ปีข้างหน้าทำให้หลาย ๆ หน่วยงานนั้นได้ตระหนักและตื่นตัว รวมไปถึงการหาวิธีการแก้ไขปัญหาต่าง ๆ ด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
จากข้อมูลของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา พบว่าปริมาณขยะเพิ่มขึ้นจากเดิมทุกปี ซึ่งในปี พ.ศ. 2516 พบว่ามีปริมาณขยะเฉลี่ย 13,687.5 ตันต่อปี และเฉลี่ยปริมาณวันละ 35-40 ตัน ซึ่งปัจจุบันในจังหวัดพะเยามีบ่อจัดการขยะอยู่ 5 แห่งคือ ที่แม่นาเรือ แม่กา จำป่าหวาย ท่าวังทอง ดงเจน แต่เนื่องด้วยจำนวนปริมาณขยะที่มีจำนวนมากขึ้น ทำให้ที่ทิ้งขยะไม่เพียงพอ ทางเทศบาลจึงได้มีการวางแผนเพื่อสร้างบ่อกำจัดขยะขึ้นอีกหนึ่งแห่งคือที่บ้านต๋อม และด้วยปัญหาที่ทิ้งขยะไม่เพียงพอ จึงทำให้เกิดปัญหาขยะแฝง ซึ่งเกิดจากการลักลอบทิ้งขยะข้ามเขต และอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเมืองคือ เนื่องจากจำนวนประชากรที่มีปริมาณมากขึ้น เป็นผลทำให้การบริโภคและอุปโภคมากขึ้นเช่นเดียวกัน
ตอนนี้นะครับมีประชาชนจากนอกเขต นำขยะจาก นอกเขตเนี่ย มาทิ้งในเขตเป็นจำนวนมากทำให้เกิดขยะ เป็นจำนวนมากนะครับ และ ส่งกลิ่นเหม็นต่อชาวบ้านในบริเวณนั้น ทำให้เกิดการร้องเรียนเป็นจำนวนมากครับ
จากปัญหาขยะล้นเมืองพะเยา ทางเทศบาลจึงได้จัดหาที่ดินประมาณ 30-50 ไร่ เพื่อจัดทำบ่อจัดการขยะในตำบลบ้านต๋อม เพื่อใช้ทดแทนบ่อจัดการขยะในตำบลจำป่าหวาย ที่กำลังจะเต็มภายใน 2 ปีนี้ ตำบลแม่ใสเป็นหนึ่งในชุมชนที่ได้รับผลกระทบกับปัญหาขยะล้นเมือง เนื่องจากไม่มีที่ทิ้งขยะ และทางแม่สายได้มีการขอความช่วยเหลือไปยังเทศบาล ให้มีการนำรถขยะมาเก็บภายในตำบลแม่ใส แต่เนื่องจากงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด จึงทำให้ไม่เพียงพอต่อการดำเนินการใดๆได้ ประกอบกับภายในพื้นที่ส่วนมากเป็นพื้นที่ทางการเกษตร และยังเป็นพื้นที่ต้นน้ำของกวานพะเยา จึงทำให้ตำบลแม่ใสนั้นประสบปัญหาไม่มีที่ทิ้งขยะ ทางตำบลแม่ใสจึงต้องมีการกำจัดขยะเอง ทั้งเผาและกลบ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก เพราะไม่มีที่จะทิ้งขยะ ทางเทศบาลจึงได้หาวิธีการแก้ไข โดยจัดทำโครงการที่ชื่อว่าขยะบุญ
อย่างในเทศบาลเพิ่นก็เฮาเคยไปหาเพิ่นไปปรึกษาเพิ่นก็ถึงมารับเพราะของเพิ่นก็โล่มอยู่แล้ว กาของเพิ่นเพิ่นไปเอาบ่ไหวละถ้าเอาของเฮาไปส่งเที่ยวแหมก็หนักเข้าไป อย่างอบต.เฮาก็ถึงย่ำได้เพราะว่าเฮามีที่ขว้าง เพราะเฮาเป็นพื้นที่ต้นน้ำอีกอย่างหนึ่งเฮา มันมีป่ามีที่ป่าเลย คือ ในพื้นที่ของแม่ใสนี่เป็นพื้นที่เกษตรทั้งนั้น นะขยะเฮาถึงไปขว้างไหนก็บ่ได้
จากเหตุการณ์ขยะที่เกิดขึ้น ทุกคนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือคนในชุมชนล้วนมีส่วนร่วมในการกำจัดขยะร่วมกัน ทั้งนี้คนในชุมชนเองก็ควรตระหนักถึงการทิ้งขยะอย่างถูกวิธี เพื่อจะง่ายต่อกระบวนการจัดการขยะ และในปัจจุบันแม้ว่าบ่อกำจัดขยะจะมีเตาเผาขยะ แต่ทว่าเตาเผานั้นเล็ก จึงไม่สามารถกำจัดขยะได้ทัน ประกอบกับการเผาขยะนั้นสร้างมลพิษทางอากาศแก่คนในชุมชน จึงต้องหันมาใช้การฝังกลบแทน แม้ว่าปัญหาขยะนี้จะอยู่ในขั้นวิกฤต แต่ถ้าทุกคนร่วมมือกันแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง โดยการเริ่มต้นจากตัวเองก่อน เช่นการนำของเก่ากลับมาใช้ใหม่ ก็จะทำให้ขยะล้นน้อยลง เป็นผลทำให้ลดปัญหาขยะล้นเมืองพะเยา
ปัญหาหรือความเดือดร้อนของชาวบ้านภายในชุมชนนั้น ท่านผู้ชมสามารถแจ้งเข้ามาได้ทาง www.facebook.com/upnews ค่ะ พวกเรานิสิตสาขาการสื่อสารสื่อใหม่ มหาวิทยาลัยพะเยา พร้อมที่จะนำเสนอปัญหาเหล่านั้น ออกทางหน้าจอพะเยาทีวีชุมชนค่ะ ทีวีของคนพะเยาเพื่อคนพะเยาค่ะ
วันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการข่าว UP News สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ